I dare you to fix me. I'm crossing the line again. Falling.
สวัสดีค่ะ วันนี้ฝรั่งก็มาทำบาร์บีคิวอีกแล้วนะคะทุกคน หมู
Mm?
บาร์บีคิวนะคะทุกคนจ๋า อันนี้ก็ จะอุ้ย
Oh, careful. Careful. Careful.
อันนี้ก็เป็นมันฝรั่งนะคะทุกคน แล้วก็เมื่อกี้ตกใจนะคะ ต้องขออภัยก็บอก
Bacon.
careful มันร้อนเนาะทุกคนจ๋า อันนี้ก็ เบคอน
Yep.
หมู
And het.
มันหมูเนาะทุกคนจ๋า เบคอน อันนี้ก็จะเป็นเห็ดดำนะคะ
Yep.
เอามาจากตู้แช่แข็งเนาะทุกคนจ๋า ตอน <laughs> เมื่อกี้ตกใจแบบ <laughs> แค่ร้อนหน่อยเขาก็บอกเฮ้ย
Cat.
careful careful
Yeah.
เดี๋ยวจะพาไปชมต่อนะคะทุกคนจ๋าตกใจเนาะเมื่อกี้ต้องขออภัยนะคะ ตอนนี้ก็จะเอาเข้าไปอบนะคะทุกคน กินแบบนี้จะอ้วนไหมคะทุกคนจ๋า ส่วนมากจะอ้วนเนาะ ตั้งเวลาแล้ว อ้วนไม่อ้วนเดี๋ยวก็รู้ น้ำหนักขึ้นมากตอนนี้ เดี๋ยวตอน ใกล้จะเสร็จเดี๋ยวป้านุชก็จะทำคลิปให้ชมอีกนะคะทุกคนจ๋า ตามมาเลยนะคะ ตอนนี้บาร์บีคิวหมู กับเบคอนนะคะทุกคนก็เสร็จแล้วนะคะทุกคนจ๋า เดี๋ยวก็จะขึ้นตั้งโต๊ะเลยนะคะทุกคนจ๋า ตามมาชมเลยนะคะ มาทานกับตอนนี้ก็เสร็จแล้วนะคะเพื่อนๆ มาทานด้วยกันนะคะ นี่ สเต็กหมู and bacon อันนี้พอได้ค่ะ
Potato.
จะโอเค อันนี้แฟนทำนะคะทุกคนจ๋า วัชกุด
Tack.
วัชกุด ยักวัชกุด
Mm.
อันนี้แฟนเขาทำเนาะป้านุชทำไม่เป็นหรอกค่ะทุกคน นี่นะคะ หมูก็คนละชิ้นนะคะทุกคนจ๋า อย่าให้เหลื่อมกันเนาะเดี๋ยวมันจะอ้วนกว่ากัน <laughs> อะไรก็เป็นเห็ดนะคะทุกคน เห็ดคันตะแรดำนะคะทุกคนจ๋า แบบดอกตูมมันบานนะทุกคนป้านุชได้แช่แข็งไว้เยอะแยะเลยเนาะ ป้านุชก็ขอจบคลิปสั้นๆนะคะทุกคนจ๋า ยังไงก็ขอฝากกดติดตาม กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อจะได้ดูคลิปของป้านุชต่อไปนะคะ เพื่อนๆจ้า บ๊ายบาย
I dare you to fix me. I'm crossing the line again, falling on.